ครับก็สวัสดีวันอังคารที่ 11 นะครับมกราคม 2565 นะฮะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไม่ได้รีวิวนะครับเนื่องจากว่าติดนะครับพาลูกไปฉีดวัคซีนนะครับเนาะก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับมีเหมือนเดิมนะฮะมีไม้ทั้งหมด 10 ชุดนะฮะให้ท่านได้เลือกกันนะครับก็มีแต่โขดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเนาะโขดใหญ่ โขดใหญ่แล้วก็คะสีคะดอกกันไปนะครับมีทั้งใบลงใบลายบางชุดก็มีใบลายนะครับ บางชุดไม่มี ก็ อาจจะมีไม่ครบอะใบลายเนาะนะครับแต่ก็ผมก็จัดพยายามจัดคละสีกันไปนะครับชุดละ1,000นะครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ ตกต้นละ150 บาทนะครับ มีทั้งหมด7ต้นนะฮะ7ต้น ต้นละ150 บาทเนี่ยปกติ7ต้นเนี่ยมัน 1,050 บาทใช่ไหมครับ 1,050 บาทไม่พอนะครับลดให้อีก50 บาทนะครับ พอลดให้แล้วไม่พอ ส่งฟรีอีกนะครับนี่ไม่ต้องคิดกันนะครับว่าผมจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับทำไมผมขายอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมนะครับ จะกลับไปบ้านนอกนะฮะแล้วก็ ไม่อยากจะขนต้นไม้ไปเยอะนะครับไม่อยากจะขนต้นไม้ไปเยอะเพราะว่าค่ารถนะครับมันแพงนะครับบางคนก็เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะจะเลิกขายชวนชมแล้วเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่นะ จะไปทำสวนนะฮะจะไปทำสวนชวนชมนี่แหละครับนะฮะที่บ้านนอกนะครับเพราะว่าที่เนี่ยพื้นที่มันแคบนะฮะพื้นที่มันแคบ พื้นที่บนดาดฟ้าเนี่ยมันแคบนะครับแล้วก็ การที่จะเข้าไปเอาต้นไม้อย่างเช่นมันอยู่ข้างในมันอยู่ลึกๆอย่างเงี้ยนะครับผมจะเข้าไปเลือกเงี้ยมันไม่สะดวกนะครับ ถ้าอยู่บ้านนอกพอมีพื้นที่เราก็จะจัดวางนะครับจัดวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้เข้าไปลูกค้าต้องการต้นนั้นต้นนี้มันเข้าไปง่ายนะครับเนาะนะพื้นที่มันแคบมันก็ทำอะไรก็มันก็ไม่สะดวกนะครับ นะก็เลยว่าจะโละต้นไม้ไอ้ที่ ไซส์กระถาง8 นิ้วเนี่ยโละออกไปก่อนนะครับโละออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวอยู่บ้านนอกผมก็จะเพาะเมล็ดใหม่นะครับเพาะเมล็ดแล้วก็ต้นตออะไรใหม่นะครับ วันนี้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับต้นละ150 บาทครับ7ต้น 1,000 บาทนะครับ7ต้น 1,000 บาทนะครับ บางต้นผมก็ไม่รู้นะว่าสีอะไรนะครับอย่างต้นเนี้ยนะครับ เนี่ยเอาท่านดูต้นเบลอนะนี่3กิ่งนะครับ3ยอดเลยเสียบ3ยอด เนี่ยกำไม่มิดนะเนี่ยนะครับเนี่ยเสียบ3เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจลุ้นดอกเอานะครับ อันนี้ลูกไม้นะครับอันนี้ก็ลูกไม้อีกนะครับนี่เห็นไหม ลูกไม้ หล่นไม่ไกลต้น <laughs> อันนี้ลูกไม้นะครับดอกสวยนะออกสีม่วงๆออกสีแสดๆนะนี่ ทรงยาวทรงสูงนะนี่แต่ก่อนก็ขายแพงนะครับทรงสูงเนี่ยต้นละ200 บาทนะครับแต่ตอนนี้นี่สีเหลืองครับทรงสูงโขดดำนะครับนี่ เหลืองนี่ ชุดที่1นะครับนี่ อันนี้ก็ อันนี้แดงนะครับแดงมันก็มีแดงหลายอย่างอีกเลยครับมีแดงขอบขาวแดง ขอบอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแดงอะไรนะครับลุ้นดอกเอานะครับนี่ทรงสูงอีกนะครับนี่ ต้นที่4แล้วนะครับต้นที่5นะครับนี่แดง อันนี้แดงคนละอย่างนะจ๊ะนี่ดูนะครับดูใบนะ ทำไมรู้ว่าคนละอย่างก็ดูใบนี่ครับ นะ ใบคนละอย่างกันอีกนะครับ ต้นที่5นะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวปึ๊บมาต้นที่6ต้นที่6นี่บัวสวรรค์ นะบัวสวรรค์นี่ออกชมพู ออกชมพูออก อ่อนๆนะครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์ดูโขดนะครับผมขายเลยปกติที่ผมขาย ต้นนี้ผมขายอยู่ประมาณสัก200กว่าบาทนะต้นนี้นะเนี่ยโขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ขายแล้วครับ นะ150 บาทนะเอาไปชุดที่1นะครับ ใครเอาไปจำหน่ายต่อนี้ก็คุ้มเลยนะครับเอาไปขึ้นกระถาง10 นิ้วได้เลยนะครับ ชุดที่2นะครับผม ตอนนี้ก็ลุ้นดอกเอานะจ๊ะ ลุ้นดอกเอานะจ๊ะนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นออกโทนแดงนะครับ บางครั้งมันจะมีโทนแดงแดงใบเล่แดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีแดงแดงหลายอย่างนะครับท่านอย่าไปคิดว่ามันจะมีแดงอย่างเดียวนะอันนี้ใบลายนะครับ ใบลายนะครับนี่ดูโขดนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ละต้นเนี่ยครับ เอาแต่ตัวนี้ระฆังทองมั้งเนี่ยนะ นี่ดูโขดนะนี่ ไม่ผิดหวังหรอกครับนี่ต้นที่3ต้นที่4นะครับต้นที่4นี่บัวสวรรค์นะครับนี่ทรงสูงนะครับ ทรงสูงต้องยืดกล้องหน่อยนะครับทรงสูง นี่ทรงสูงนะครับนี่ดูรากเขาเลยครับ โอ้โห แต่งรากไปเรียบร้อยนะครับ ต้นที่5นะครับ อันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็แดงอีกนะครับนี่แต่แดงยังไงแดงลายๆอย่างเงี้ยนะครับข้างในก็จะเป็นสีขาวนะครับ คอสั้นอีกต่างหากนะครับเนี่ยมันก็แดงนะครับ ไม่รู้จะว่ายังไงเป็นพุ่มด้วยนะครับนี่ดูดิ ดูนะครับ เห็นไหม มาต้นที่6นะครับอันนี้น่าจะ ออกเหลืองนะครับเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็เหลืองทับทิมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทับทิมสยามเหลืองแล้วก็ข้างในเป็นออกสีม่วงๆทับทิมอะนะครับ ม่วงๆทับทิมเอ๊ะพูดยังไงเนี่ยทับทิมมันเป็นสีม่วงๆเปล่า อันนี้ก็แดง อันนี้บัวสวรรค์ นะครับอันนี้บัวสวรรค์นะครับนี่โขดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับดูเสียบ2-3กิ่งอู้ใหญ่นะครับนี่กำนี่ไม่มิดเลยเอากำดูนะครับ ยังไงก็คุ้มครับชุดที่2ผ่านไปนะครับชุดที่3ผ่านไปแล้วนะครับ2ชุด1 2นะครับ มาชุดที่3นะครับชุดที่3ชุดที่3ต้นนี้นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นเหลือง นะ เหลืองแล้วก็เหลือง เหลืองอะไรเนาะเหลืองที่แบบที่ผมบอกอะ เหลืองทับทิมนะครับ อันนี้ก็ อันนี้รุ่นดอกเอานะครับผมไม่ทราบว่ามันจะม่วงหรือแดงเนี่ยนะครับ ใบลักษณะคล้ายกันนี่ อ้าวดูโขดนะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะตะไคร้ <laughs> เนี่ยดูโขดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้หางปลากัดนี่จำง่ายเลยหางปลากัดนี่ใบยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ต้นไหนบอกถูกผมก็บอกถูกนะครับนี่ หางปลากัดแล้วต้นนี้โอ้โหพุ่มอันนี้เหลืองป่ะเนี่ย เหลืองแสงเทียนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ นี่ดูโขดนะฮะ น่ารัก ต้นนี้ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ สวยนะครับนี่ลูกไม้ใบแหลมนะครับ ดูโขดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ละต้นนี่อลังการ มาต้นนี้ระฆังทองนะครับระฆังทองยอดยาวแล้วนะครับ ต้นนี้ห่อซับ นี่ห่อซับห่อซับห่อซับนี่จะเป็นชมพูออกเหลืองๆออกส้มๆนะครับนี่ อ้าวโอ้ยต้นห่อซับดูครับ นี่ ก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กมีไม่กี่ต้นนะต้นเล็กก็อย่างต้นเนี้ย นะฮะต้นเล็กเนี่ยแต่ว่ามันก็ระฆังทองเนาะผมก็อยากจะให้มันสลับให้มันได้ครบทุกสีนะครับถ้าเกิดว่าถ้าจะต้นใหญ่หมดมันก็จะมีแต่สีแดงสีแดงสีแดงเงี้ยนะครับเนาะ แต่ก็ต้นใหญ่ส่วนมากก็ต้นใหญ่นะครับเนาะ นี่ชุดที่3ผ่านไปนะครับชุดที่4นะครับชุดที่4ใครพลาดแล้วก็โอ้โหน่าเสียดายชุดที่4เนี่ยเห็นไหมแฝดอย่างเงี้ยผมก็ให้ไปเลยนะครับคู่แฝดอย่างเงี้ย แฝด OA แฝดสยาม โอ้โหแฝดไม่พอนะครับแฟนซีอีกต่างหากนะครับนี่มีลายนะครับนี่อันนี้ใบลายนะครับนี่ใบลาย ส่วนตัวเนี้ย ท่านดูนะตัวนี้ใบลายส่วนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ลายนะมันเป็นน่าจะเป็นบัวชมพูนะ ผมให้ไปเลยครับเนี่ยเห็นไหม หนึ่งต้น ส่วนที่สอง แดงแดง สองต้นนี่เห็นไหม ต้นที่สองนะโขดดำแดงโขดดำนะ ต้นที่สามใส่ละ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ขาวนะ ขาวหรือแดงนะครับอันนี้ ต้นที่สี่นะครับ อันนี้โอ้นี่ก็น่าจะเป็นแดงนะครับใครรับได้นะแดงสองต้นเลยนะใครรับได้ก็ไปนะครับต้นที่ห้านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหลืองนะครับ ดูทรงยาวนะยาวเฟ้ยเลยนะนี่ ต้นที่หกนะครับ ต้นที่หกนี่ลุ้นดอกเอานะจ๊ะ น่าจะเป็นขาวอีกนั่นแหละครับต้นที่หกนะใครรับได้ก็รับต้นที่เจ็ดโขดใหญ่ๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชมพูนะครับ โขดใหญ่ๆนะนี่ บางครั้งอ่ะ ไม่บางครั้งอ่ะ อาจจะแบบปนๆกันอย่างเงี้ยนะครับ ต้นนี้โขดใหญ่นะในชุดนี้โขดใหญ่ แต่ว่าดอกมันจะซ้ำกันอย่างเงี้ยดอกสีแดงซ้ำกันอาจจะมีซ้ำกันอยู่สองสีอย่างเงี้ยใครรับได้ก็รับนะครับชุดที่4ผ่านไปนะครับผมมาชุดที่5นะฮะ ชุดที่5นะครับ มาอันนี้น่าจะเป็นเหลืองนะครับ เหลืองอะไรเนาะเหลืองซ้อนนี่แหละครับ อันนี้ก็ห่อซับนะครับ ห่อซับ อ้าวเฮ้ย ตายละทำไมไม่มองไม่เห็นจ้ะ อันนี้ห่อซับนะครับนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ ลายนะครับลายใบลายใบด่างนะครับ ด่างนี้นอนนะครับ ให้ไปเลยนะครับนี่ด่างๆนี้นะครับ เพราะว่าต้องการจะโละแล้วนะครับ โละแล้วไม่ใช่ไม่ทำต่อนะทำต่อครับทำให้มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะ <laughs> แต่ว่าคิดไม่อยากจะขนกลับนะครับ เพราะว่าค่ารถมันแพงนะครับ อันนี้อะไรครับอันนี้ลุ้นดอกเอานะจ๊ะ อันนี้ แดงครับแดงโอ้เป็นพุ่มเลยนะครับ ใครที่อยากจะไปจำหน่ายต่อนี้ไม่ผิดหวังขึ้นกระถาง10 นิ้วได้เลยอันนี้บัวสวรรค์นะครับบัวสวรรค์นี่บัวสวรรค์นี่ดอกออกชมพูออกอมขาวๆนะ เหมือนที่ผมเคยลงคลิปนะ ชุดที่5ผ่านไปนะครับก็มีอีกต้นหนึ่งหางประกัดนะครับนี่หางประกัด มีเหลือใบให้เห็น ไอ้ต้นนี้นะครับที่ทำไมใบร่วงใช่ไหม ช่วงที่ผมกลับมาจากบ้านนอกนะใบมันร่วงนะเพราะว่าขาดน้ำนะครับนะใบร่วงหมดแล้วนะครับ ก็เหลือใบให้เห็นใบหนึ่งก็รู้แล้วว่าหางประกัดนะครับ เดี๋ยวมันก็ออกใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะ ชุดที่เท่าไหร่เนี่ย5เนาะ1 2 3 4 5 5ผ่านไปนะครับมาชุดที่6นะครับ ต่อกันเลยนะครับในชุดที่6นะครับชุดที่6นี่ก็จะมีลูกไม้นะครับโอ้ย memory ก็เต็มนะครับโอ้ยตายละลูกไม้นี่ดอกสวยนะครับสีแสดนะครับผมต้นที่1ผ่านไปนะครับต้นที่2อันนี้ Black Red นะครับแดง Black Red นะครับต้นที่2ผ่านไปนะครับนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะ อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้ย memory ผมเต็มนะครับอันนี้บัวสวรรค์นะครับนี่บัวสวรรค์นะครับ นี่บัวสวรรค์เนี่ยโขดประมาณนี้นะครับใหญ่นะ ใหญ่ประมาณนี้นะครับอันนี้3กิ่งเลยนะครับเสียบ3ยอดนะครับนี่ตัวนี้ก็ออกชมพูนะครับชมพูอะไรเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ย ชมพูออกส้มๆนะครับ ตัวนี้เหลืองนะครับเหลือง ตัวนี้เหลืองนะครับเหลืองนี่โขดใหญ่นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ ไป ชุดที่6นะครับ ผมอาจจะรีวิวเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นระฆังทองนะครับระฆังทองเอาไปนะครับในชุดระฆังทองนี่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็2 4 6 7อันนี้ห่อซับนะครับห่อเงินห่อซับนะครับดอกสีส้มๆนะครับโขดดำๆนะครับ เอาไปนะครับเรียบร้อยนะครับชุดที่6นะครับ อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า memory จะเต็มนะครับโอ้ยตายแล้ว ชุดที่7นะครับ ชุดที่7นี่มาดูนะครับอันนี้เหลืองนะครับเหลืองแล้วก็ข้างในจะเป็นสี ทับทิมนะครับเหลืองทับทิมนะครับ อันนี้ใบลายนะครับมีแฟนซีด้วยบ้างตัวนี้นะโอ้ตายแล้วได้แฟนซีด้วยอ่ะเอาไปนะครับโขดดำนะครับลายแล้วก็แฟนซี อันนี้ ไม่รู้สีอะไรนะครับลุ้นดอกเอานะครับกิ่งดำนะครับนี่ กิ่งดำน่าจะเป็นสีขาวแล้วก็ร่องแดงนะครับอันนี้สีชมพูนะครับ สีชมพูนี่โขดใหญ่นะครับ นี่ก็โขดใหญ่ทั้งหมดแล้วครับเนี่ยผมกำให้ดูนะครับ มาตัวนี้โขดนี่ลีลาด้วยนะครับอันนี้หางประกาศมั้ง นะถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหางประกาศไม่งั้นก็ อะไรนะ หางประกาศนั่นแหละครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นดอกสีส้มๆนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ มันก็ใหญ่ทั้งหมดแล้วเนาะมันก็ไม่รู้อะไรอ่ะอันนี้ก็ น่าจะเป็นบัวสวรรค์นะครับนี่ตัวนี้นะอ้าวชุดที่7ผ่านไปนะครับ มา8นะครับชุดที่8นะครับชุดที่8ชุดนี้นะครับ ชุดที่8อันนี้ก็สีขาวนะครับนี่นะกิ่งยาวเฟ้ยเลยนะครับ สีขาว ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ เหลืองนะครับ อันนี้เหลืองนะครับเหลืองนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยหางปลากัดนะครับโอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะเอาไปนะครับ ระฆังทองนะครับนี่ดอกอยู่นะครับระฆังทองเอาไป แล้วก็แดงนะครับแดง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 นี่ก็ไม่รู้ว่าแดง แดงอะไรนะครับนี่แต่ว่าเสียบ3กิ่งนะครับนี่ โขดสวยๆอย่างนี้เอาไป แล้วก็อะไรเนาะ สรัญญานะครับด่างสรัญญานะครับนี่โขดสวยๆเอาไปชุดที่8นะครับ มาชุดที่9นะครับผมต้องทำเวลาหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า สงสัยจะได้ซื้อกล้องวิดีโอจริงแล้วนะครับเนี่ยไม่ไหวเอากล้องมือถือมาถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ ชุดที่8ผ่านไปนะครับมาชุดที่9นะครับชุดที่9ด่างนะครับด่างหินอ่อนนะครับ1ต้นนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยทรัพย์เจริญนะครับชมพูทรัพย์เจริญ1ต้น อันนี้ก็บัวสวรรค์นะครับรากสวยนะครับ1ต้นนะครับ ปกติรากสวยนี่ก็ขายราคาหนึ่งแบ็คเลสนะครับไม่ใช่แบ็คเลส แดงใบเล่นะครับ1ต้นนะครับนี่แดงใบเล่นะครับ นี่1ต้นนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเหลืองนะครับ นี่เหลืองอีก1ต้นนะครับเห็นไหม ทรงแต่ละทรงนะครับยาวนะครับนี่กำไม่มิดนะครับอันนี้ก็ห่อซับนะครับอีก1ต้นนะครับ นี่ ห่อซับ1ต้นนะครับ แล้วก็แดงนะครับอันนี้แดง น่าจะแดงแบ็คเลสนะอีก1ต้นนะครับเห็นไหม โขดโอ้มือเลยเวลานี่ นะครับเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วได้แล้วนะครับ มาชุดที่10นะครับโอ้พอหรือเปล่าเนาะ memory ชุดสุดท้ายนะครับผม แล้วก็หางปลากัดนะก่อน ลายนะครับลายหินอ่อน1ต้นนะครับหางปลากัด1ต้นนะครับ memory จะเต็มแล้ว1ต้นนะครับหางปลากัดนี่ใหญ่นะครับ จืบสงสัยจะได้ไปซื้อกล้องวิดีโอแน่ๆอันนี้อะไรครับนี่ อันนี้ระฆังทองนะครับ1ต้นนะครับนี่ทรงสวยนะครับระฆังทองเห็นไหม อันนี้ก็เหลืองนะครับ1ต้นนะครับนี่ ชึบ นี่ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ลุ้นดอกเอานะครับ1ต้นนะครับ อันนี้ม่วงนะครับโอ้ม่วงต้นใหญ่เนาะ1ต้นนะครับนี่ดูดิอ่ะเราข้างๆไปอันนี้ไม่มีดอกนะครับลุ้นดอกเอานะครับ1ต้นนะครับแต่โขดใหญ่นะครับโขดดำนะ นี่ เอาชุดที่10ผ่านไปนะครับหมดแล้วนะครับ10ต้นนะครับ9 7ต้นนะครับชุดที่10นะครับก็โอเคนะครับก็มีประมาณเท่านี้ครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับ memory ก็จะเต็มเนาะต้องรีบพูดกันหน่อยนะครับมีประมาณ10ชุดนะครับ10ชุดนะครับ10ชุด7ต้นนะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับโขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโละออกนะครับเพื่อที่จะ แบ่งเบาในการขนกลับบ้านนอกนะครับจะได้ไม่ต้องขนกลับมากนะครับโอเคเนาะจากช่อง Bakh Thong channel สวัสดีครับ